แดงแป๊ดเลย ทับทิมนะ โดนนะครับทับทิมนะครับ มาไงวะเนี่ย เบลอเลย ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ลุมดึง ป๊าดเบลอเลย โอ้ มา ก็ หมายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหมายนะที่ไม่ได้มานานแล้วเนาะ เป็นหมายเก่าๆนะครับหมายนี้นะครับ หมายเก่าคลิปแรกๆที่ผมทำคลิปนะ ก็ต้องขึ้นปืนเข้ามาเลยเนาะหมายนี้นะ ปืนย่องเลยกว่าจะเจอตัว เฮ้ยทับทิมครับ แดงแป๊ดเลย ทับทิมนะ โดนนะครับทับทิมนะครับ มาไงวะเนี่ย เบลอเลย ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ลุมดึง ป๊าดเบลอเลย โอ้ ป๊าด มาไง โอ้โห สามโลได้ครับทับทิมตัวนี้นะ ยังมีตัวนะครับไม่ได้มานานแล้วนะหมายนี้นะฮะ ต้องขึ้นปืนแล้วก็ย่องเข้ามานะครับ ดูฮะ ทับทิม ไซเบลเลอร์เลย มาถึงก็ขึ้นปืนนะย่องมาปากคูนะ <laughs> ได้เลยหนึ่งตัวนะครับ เอาละฮะ ดูครับ หนึ่งแต้มนะครับ โอ้โหตัว เบลอเลย โอ้ ปาดสองโลขึ้นแน่นอนนะตัวนี้ โห ก็ย้ายมาหมายในโพรงนะครับ ริมแม่น้ำเนาะ เปลี่ยนยางใหม่ด้วยนะ นี่นะ ลองใช้สีเขียวด้วยเนาะ จะถือโอกาสเปิดตายางใหม่ไปด้วยนะฮะยางที่ใช้มาตอนเช้าก็ขาดไปแล้วเนาะตามดูกันต่อครับ มาดูว่าหมายในโพรงนี้จะได้ตัวไหม แรดใหญ่แรดใหญ่มาแล้วนะครับ แรดใหญ่นะ เห็นหัวไหมนะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ใบยะวาบังอยู่หน่อยนึง ไหนวะ ไม่เจอ ยิงไม่ถนัดใบยะวาบัง นี่นี่นี่เห็นหัวแล้วนะเห็นไหม หันหัวตรงๆ เราบิดข้างหน่อยดิ มันบิดข้างสักนิดดิล่ะ หันหัวตรงๆนะ ใหญ่พอตัวเหมือนกันตัวนี้ หมุนหมุนเห็นไหมเห็นไหม อืมอืม น่าจะโดนนะครับ น่าจะโดนครับ อืมเดี๋ยวก่อน พยายามจะ ไม่ให้พุ่มแตกนะครับ จะได้นั่งต่อเนาะ อ๋อตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่อ่ะ อืมพอได้อยู่ อืม ได้แล้วนะครับ อุ้ย โอ้โห ไซส์ก็ กำลังกินนะ ประมาณโลกว่าๆเนาะ น่าจะตัวที่เข้ามาครั้งแรก เห็นหัวใหญ่ๆนึกว่าคนละตัวนะน่าจะตัวเดียวกันนะครับ ได้แล้วหนึ่งแต้มเนาะ แค่นี้ก็ได้กับข้าวแล้วเนาะ ไม่ต้องเสี่ยงกับโควิดด้วยนะ <laughs> แล้วลอกสองนี่หนักมากนะครับ ปลาจีนก็ ติดเชื้อไป หลายคนเลยนะ ก็ยังพอมีตัวให้ยิงนะครับ เช้าตัวเย็นตัวเนาะ ก็ เพียงพอแล้วนะกับข้าวนะครับ ก็จะนั่งลุยสักหน่อยแต่ไม่รู้จะมีตัวเข้าหรือเปล่าเนาะ สองตัวไปแล้วนะวันนี้นะครับ แม่น้ำหนึ่งตัวแล้วก็คลองหนึ่งตัวเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะครับเอกคนบนดอยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ